นักเรียนได้เวลาเรียนนะคะ วิชามานีมานะนะคะ วิชาเพิ่มเติมนะคะ แต่เป็นวิชาหลักที่เราเรียนตอนนี้นะคะ เพราะว่าหนังสือ ภาษาพาทียังยากมากเกินไปนะคะสำหรับเทอมหนึ่งเพราะว่าเราไม่ได้เรียนกันที่ห้องเรียนเรียนออนไลน์ ก็เทอมนี้คงจะเรียนมานีมานะให้จบเล่มก่อนนะคะ ของเล่มที่แจกให้ไปนะคะ หลังจากนี้แล้วเราจึงจะไปเรียนภาษาพาทีกันนะคะอ่ะเรามาดูมานีมานะบทที่ 16 กันดีกว่าค่ะ นักเรียนดูภาพ ช่างเป็นภาพที่สวยงามนะคะ สวยงาม มานีมานะอะ กำลังทำท่าวิ่งมากับเจ้าโตไปหาใครนะ แล้วคนในภาพ เป็นใครอะอ่านหนังสืออยู่มีกระติกน้ำตั้งอยู่ข้างๆ มีหนังสือวางอยู่ข้างล่างที่พื้น2เล่ม และถืออยู่1เล่ม แสดงว่าเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมากเลย จากภาพที่สวยงามนี้นะ ร่มรื่นสวยงาม เรามาดูกันว่าเรื่องราวจะเล่าอย่างไรนะคะ เกี่ยวกับภาพนี้ เอาเรามาดูกันค่ะ มานีพาโตไปบ้าน โอ้ มานีเขากลับบ้านนะคะมานีพาโตไปบ้าน มานีเข้าไปหาพ่ออ๋อ พ่อนอนอยู่ใต้ต้นจำปี พ่อนอนอ่านนิทาน พ่อว่าพ่อรอมานีอยู่นาน โอ้โห น่ารักจังเลย พ่อเขาอ่านหนังสือนิทานรอลูกสาวแสนน่ารักเขากลับมาฟังนะคะ พ่อเธอเป็นแบบนี้ไหม เคยอ่านนิทานให้ฟังหรือเปล่านะถ้าไม่เคยลองบอกพ่อเล่านิทานให้ฟังสิเราเป็นหรือเปล่านะ พ่อเราจะสู้พ่อมานีได้หรือเปล่า อ้าว มาอ่านกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คราวนี้ หน้านี้ดีมากเลยนะคะ แบบเว้นวรรคอยู่ในตัวเลยขึ้นบรรทัดใหม่ไปเลยนะคะ มานี พาโตไปบ้าน มานีเข้าไปหาพ่อพ่อนอนอยู่ใต้ต้นจำปี พ่อนอนอ่านนิทาน พ่อว่า พ่อรอมานีอยู่นาน โอ้ ถ้าครูเป็นมานีครูคงจะดีใจมากเลยนะคะ อ้าวล่ะ ไปดูตอนต่อไปกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ มานีไปทำอะไรมา มานีเล่าว่าไปเจอชูใจและปิติ ปิติเล่าว่าที่ภูเขามีอะไรน่าดู มีนก มีลิง มีกระรอก มีหมี มานีขอให้พ่อพาไป พ่อว่าจะพาไป โอ้นะ ช่างเป็นมิตรภาพที่น่ารักมากเลยนะคะ พ่อลูกเขาคุยกัน พ่อถามมานีไปไหนมา มานีบอกอ๋อหนูไปหาเพื่อนมา เพื่อนที่ชื่อชูใจกับปิติปิติเขาเล่าว่าที่ภูเขาว่ามีนก มีลิง มีกระรอก มีหมี พ่อพาหนูไปหน่อยได้ไหม พ่อบอกเออได้ได้ได้แล้วจะพาไปนะ ช่างเป็นมิตรภาพที่งดงามน่ารักนะคะ ระหว่างพ่อกับลูก อ้าว อันนี้ก็จะเป็นมานีมานะบทที่ 16 นะคะ แน่นอนเลยจ้า บทที่ 16 คลิปที่ 1 นะคะ คุณครูจะพักไว้เท่านี้นะคะ จะไม่เรียนเยอะ จะเรียนน้อยๆบ่อยๆ แต่ว่าเน้นนักเรียนอ่านออกเขียนได้ไปเลยนะคะ แล้วก็มีความสุขกับการเรียน ไม่เรียนเยอะเกินไปจนนักเรียนเครียดนะคะ แล้วคุณครูเชื่อว่าวันนี้นักเรียนจะได้คำใหม่ไป1คำ 1คำ 2คำ 3คำประมาณนั้นนะ คำที่ได้คำใหม่เลยที่คุณครูมองเห็นนะคะ ที่คุณครูมองเห็นคือคำว่า อยอูอยู่ไม่เอกอยู่เดี๋ยวคุณครูขอลบก่อนนะคะ เดี๋ยววงให้ใหม่ คำใหม่นะคะ นี่คำนี้ อยอูอยู่ไม่เอกอยู่มันไม่สวยเลยทำไมยิ่งวงมันยิ่งเละเทะเอาใหม่นะคะ คำใหม่นะคะ อยอูอยู่ไม่เอกอยู่ แล้วก็คำใหม่ในวันนี้ก็จออำจำปอยอีปีนะ ชื่อต้นไม้ดอกสีขาวหอมนะร้อยอยู่ในมาลัยก็มีนะคะคำต่อไปก็คือนออีนิทออานอทาน นิทานคืออะไร นักเรียนหัวเราะบอกอ๋อรู้จักค่ะครูนะ เป็นคำใหม่นะ ในบทเรียนนี้ยังไม่เคยเรียนมาก่อนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียน ก็สะกดนะคะครูสะกดให้นะคะอยอูอยู่ไม่เอกอยู่ จอมจำปอยปีก็จำปีนออีนี้ทออานอทานก็นิทาน นิทานสะกดด้วยนอหนูอ่ะ แสดงว่าอยู่แม่อะไรคะนักเรียน เรียนไปแล้ววันนี้แม่กลนะคะ นิทานนะ และนักเรียนจะสังเกตว่าคำว่าอยู่ก็จะมีอยู่ไม่ใช่ที่เดียวนะคะ ตรงนี้ด้วย คุณครูบอกแล้วว่าภาษาไทย การที่เขาเอาคำเดิมๆ มาแต่งให้มันอยู่ในหน้าหรือบทเดียวกันหลายๆที่เนี่ย เป็นการบ่งบอกให้นักเรียนว่าเรียนแล้วรู้จักจำด้วยนะนะ ประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเจอไปแล้วเราเจออีกเราก็ต้องจำมันได้นะ เจอบ่อยๆแล้วก็จะจำมันแม่น การจำแม่นไม่ได้อ่านออกแค่อย่างเดียว การจำแม่นจะทำให้เราอ่านออกแล้วเขียนได้ถูกต้องด้วย เมื่อนักเรียนอ่านออกแล้วเขียนได้ถูกต้องเมื่อไหร่นะ จะถือว่าเราเก่งขึ้นนะ ถ้าอ่านออกแต่ยังเขียนไม่ได้ก็ต้องพัฒนาเรื่องการเขียนนะคะ ถ้าอ่านออกแล้วเขียนได้ด้วย เราก็จะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจดีขึ้นนะคะ แล้วสิ่งที่ชอบที่คุณครูชอบสำหรับบทนี้ก็คือ มีภาพนะคะ มีภาพ น่ารักน่ารักนะคะ มาแทนตัวหนังสือทำให้นักเรียนมีจินตนาการในการอ่านนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะสำหรับบทที่ 16 นี้นะคะ แล้วพี่ๆป.1 ที่ขึ้นป.2 ไปก็ชอบบทนี้กันแทบทุกคนเลยนะคะ พอมีภาพแทนตัวหนังสือเขาจะชอบ แล้วเวลาให้เลือกอ่านจะอ่านบทที่ 16 กันเยอะเลยนะคะ หลายคนมาก พออ่านเก่งแล้วคุณครูจะไม่บังคับอ่านนะ คุณครูจะอ้าวนักเรียนอยากอ่านหนังสือบทไหนอ้าวมาอ่านให้ครูฟังสองหน้า เขาก็จะเปิดบทที่เขาชื่นชอบมาอ่าน แล้วเขาก็จะมีความสุขเพราะเขาได้อ่านในสิ่งที่เขาอยากอ่านนะคะ เดี๋ยวรอนักเรียนอ่านหมดทุกบทแล้วคุณครูก็จะให้โอกาสนักเรียนเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงข้อนี้เท่านี้นะคะ ขอชื่นชมนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนทุกวันนะคะสวัสดีค่ะ